บรรยากาศที่สะพานมิตรภาพไทยลาวหลังจากที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายมีคำสั่งให้ปิดชั่วคราวห้ามคนยานพาหนะสิ่งของเข้าออกประเทศเว้นรถบรรทุกสินค้าและคนขับไม่เกินสองคนเพื่อสกัดโควิด สิบเก้า โดยให้มีผลวันพรุ่งนี้ค่ะโดยก่อนหน้านี้ตามด่านพรมแดนเข้าออกก็ได้มีการทยอยปิดและผ่อนปรนบางจุดตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาทำให้วันนี้หลงเหลือผู้เดินทางบางตาและค่อนข้างจะเงียบเหงาโดยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคายได้ให้คำแนะนำแก่บุคคลที่เดินทางเข้าออกหากเป็นคนลาวหรือว่าคนไทยต้องการจะกลับประเทศของตัวเองก็สามารถเดินทางกลับได้แต่หากเป็นคนต่างชาติต้องการไปลาวต้องขอวีซ่าที่สถานกงสุลลาวที่จังหวัดขอนแก่นหรือว่ากรุงเทพก่อนค่ะ ขณะที่จังหวัดนครพนมซึ่งมีพรมแดนติดกับสปป.ลาวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรก็ปิดจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพ สาม นครพนมคำม่วนเป็นชั่วคราวเช่นกันพร้อมระดมกำลังทำความสะอาด Big Cleaning Day บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนค่อนข้างมากรวมถึงทำความสะอาดทั้ง สิบสอง อำเภอพร้อมกันด้วยค่ะ